ขออนุญาตสั้นๆสักครู่เดียวนะครับฝากมวยรักมวยชอบหน่อยวันนี้หน้าที่การจัดของเพชรยินดีครับที่นานาชาติรังสิตตรงกับวันศุกร์ ที่หกตุลาหกหกนะครับคู่แรกก้องฟ้าเจอกับสิงห์คู่นี้ตั้งต่อที่ก้องฟ้าห้าสี่ศูนย์นะครับลงทุนพันหนึ่ง ได้ห้าร้อยสี่สิบบาทที่ก้องฟ้าเรทนี้ผมยังดูหน้าต่อนะยังชอบก้องฟ้าครับแต่ละไฟยิ่งชกก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆฝีมือดีหมัดศอกกล้าออกครับกว่าสิงห์จะมาจับแทงวงในเนี่ยผมมองว่าก้องฟ้าก็ออกนำไปก่อนละส่วนคู่ที่สองครับไฟแรงกับเพชรสีแดงนะครับอยู่ที่เพชรสีแดงตั้งต่อแปดสองศูนย์คู่นี้ต้นๆเนี่ยผมเชื่อว่าเพชรสีแดงไม่ได้กินไฟแรงง่ายๆแน่เพราะไฟแรงเนี่ยหมอนี่ของดีจากภูทรนะครับแต่ยังชอบลูกพยายามลูกแข็งแรงแล้วก็ความต่อเนื่องในเมืองกรุงของเพชรสีแดงครับเบียดกินไปปลายคู่ที่สามธีรพงศ์ครับตั้งต่อเจ็ดหนึ่งศูนย์ในการเจอกับเพชรเดินดง ฝีมือทางมวย ซ้ายธีรพงศ์ดูไปก่อนครับแต่ปลายๆอย่าลืมแต่งตัวนะครับเพราะว่าผมมองว่าธีรพงศ์เนี่ยปกติชกเวทเล็กกว่านี้ได้แล้วต้องต่อน้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์ด้วย ส่วนคู่เอกของรายการครับดอกไม้ป่าตั้งต่อหกสี่ศูนย์ในการเจอกับเพชรมาลัยนะครับคู่นี้เจอกันภาคที่สี่ละนะครับวันนี้ลุ้นหน่อยละกันอยากให้เพชรมาลัยตีไข่แตกเป็นหนึ่งต่อสามนะครับแล้วก็เทียบฟอร์มที่ได้มาเจอกันอีกเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังอ่ะดอกไม้ป่าที่เคยชนะมาสามครั้ง drop ลงมา ส่วนเพชรมาลัยฟอร์มดีขึ้นมา ทำให้มาได้โอกาสแก้มือล้างตาสำหรับเพชรมาลัยนะครับชั่วโมงนี้เทียบฟอร์มต่อฟอร์มดูความมั่นใจต่อความมั่นใจผมมองว่าน่าลุ้นน่ารองเพชรมาลัยเลยครับส่วนช่วงหลังฝากไว้นะครับคู่ที่ห้าชอบไปที่นำหน้าคู่ที่หกแทนชัยคู่ที่เจ็ดสายโลหิตคู่ที่แปดนัมเบอร์วันอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วยนะครับไปที่บ้านเขียวเลยนะครับ แล้วก็ add ไปใส่ at ด้านหน้าด้วย แอด เอ็ม ยู สามแปดเก้า แอดตัว M ตัว U แล้วก็สามแปดเก้าบอกแอดมินว่าขอลิงก์สมัครลุ้นมวยหน่อยนะครับสมัครฟรีไม่เสียสตังค์ไปดูหน้าค่าตากันได้นะครับผมการันตีทุกกรณีวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ